สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับข้อมูลด้านยานยนต์เทคโนโลยีทางทหารและการรีวิวเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ถือเป็นความภาคภูมิใจของกองทัพอากาศไทยในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือเครื่องบินขับไล่แบบกริเพนรุ่นปรับปรุงที่ถูกยกระดับทั้งในด้านประสิทธิภาพและระบบอาวุธเพื่อให้ตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยความท้าทาย กริเพนในเวอร์ชันล่าสุดนี้ยังคงรักษาความเป็นเครื่องบินขับไล่หลายภารกิจที่มีความคล่องตัวสูงและสามารถปรับใช้ในสถานการณ์ได้หลากหลาย จุดเด่นที่ทำให้รุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นก่อนคือการอัปเกรดด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ตรวจจับที่มีความแม่นยำมากขึ้น พร้อมทั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยซึ่งช่วยให้การป้องกันตัวเองจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธของศัตรูมีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม ในด้านขุมพลังเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้แรงขับสูงขึ้นทำให้สามารถทำความเร็วได้ดีกว่าเดิมอีกทั้งยังมีอัตราการเผาผลาญเชื้อเพลิงที่ประหยัดมากขึ้น ทำให้กริเพนสามารถปฏิบัติภารกิจในระยะทางไกลได้ โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้งเหมือนรุ่นก่อน ความเร็วสูงสุดสามารถทะลุถึงระดับมัคสองได้ โดยไม่มีปัญหาขณะเดียวกันการออกแบบโครงสร้างยังคงคำนึงถึงความคล่องตัว ทำให้สามารถเลี้ยวหลบหลีกและเข้าปะทะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบควบคุมการบินเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ทำให้นักบินสามารถสั่งการได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น cockpit ยังคงเป็นแบบ glass cockpit ที่ติดตั้งจอภาพความละเอียดสูงและระบบการแสดงผลข้อมูลแบบรวมศูนย์ นักบินสามารถรับข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอากาศ สถานการณ์การรบและข้อมูลจากเรดาร์ได้พร้อมกันแบบเรียลไทม์ ทำให้การตัดสินใจเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและถูกต้อง หนึ่งในไฮไลท์ของกริเพน สองพันยี่สิบหก คือความสามารถในการบรรทุกอาวุธหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบระยะใกล้และระยะไกล ขีปนาวุธโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินรวมถึงระเบิดนำวิถีอัจฉริยะกริเพนสามารถปรับภารกิจได้ตามคำสั่ง ตั้งแต่การสกัดกั้นการโจมตีเชิงลึกการลาดตระเวนไปจนถึงการสนับสนุนทางอากาศในระยะไกล ความยืดหยุ่นตรงนี้เองที่ทำให้กองทัพอากาศไทยเลือกใช้และพัฒนาร่วมกับประเทศผู้ผลิตเพื่อให้เข้ากับยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ อีกหนึ่งความสามารถสำคัญคือระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบเครือข่ายที่ช่วยให้นักบินสามารถสื่อสารและแชร์ข้อมูลกับเครื่องบินขับไล่ลำอื่นๆรวมไปถึงศูนย์บัญชาการและระบบเรดาร์ภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์สิ่งนี้ทำให้กริเพนกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบการรบเครือข่ายศูนย์กลาง ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของสงครามยุคใหม่ กองทัพอากาศไทยเองก็ได้ปรับใช้กริเพนในบทบาทหลากหลาย เช่นการลาดตระเวนชายแดนการเฝ้าระวังน่านฟ้าและการฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาค ทำให้ประเทศไทยมีศักยภาพในการปกป้องอธิปไตยทางอากาศได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้น และด้วยการบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อนเหมือนเครื่องบินขับไล่รุ่นใหญ่ กริเพนจึงกลายเป็นเครื่องบินที่มีความคุ้มค่าในเชิงงบประมาณ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาซอฟต์แวร์ใหม่เพื่อเพิ่มศักยภาพด้านปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยในระบบการตัดสินใจ เช่นการคำนวณเส้นทางหลบหลีกการเลือกอาวุธที่เหมาะสมที่สุดในสถานการณ์ต่างๆ และการช่วยเตือนนักบินถึงภัยคุกคามที่กำลังจะมาถึง ฟีเจอร์เหล่านี้ทำให้กริเพนไม่เพียงเป็นเครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่ยังเปรียบเหมือนผู้ช่วยนักบินที่ทำงานเคียงข้างอย่างมีประสิทธิภาพ ในการรีวิว หกสิบ วินาทีนี้จุดเด่นหลักๆของกริเพน สองพันยี่สิบหก ที่เราจะเน้นคือความคล่องตัวสูง เทคโนโลยีการบินที่ล้ำสมัยระบบอาวุธที่ครบครันความสามารถในการประหยัดเชื้อเพลิง และระบบเชื่อมโยงเครือข่ายการรบ ทำให้กริเพนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่สมดุลทางด้านสมรรถนะและความคุ้มค่าที่สุดสำหรับกองทัพอากาศไทย เมื่อเรามองในภาพรวมกริเพนปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่การปรับปรุงรุ่นเดิมแต่เป็นการยกระดับครั้งใหญ่ที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้พร้อมเผชิญกับสนามรบในอนาคตที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆทั้งด้านสงครามไซเบอร์อาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงและการรบแบบเครือข่ายกองทัพอากาศไทยสามารถใช้กริเพนเป็นแกนกลางของกำลังรบทางอากาศได้อย่างมั่นใจ BK Auto Garage ภูมิใจที่ได้นำเสนอข้อมูลรีวิวนี้ให้ทุกคนได้รับชม และถ้าเพื่อนๆอยากติดตามการรีวิวเกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินและยานยนต์ทางทหาร รวมถึงอัปเดตล่าสุดจากทั่วโลกอย่าลืมกดติดตามช่อง BK Auto Garage เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของเรา